สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาสาธิตวิธีการใช้ SQLMap นะคะ เพื่อโจมตีเว็บไซต์ เพื่อหาช่องโหว่ของเว็บไซต์ค่ะ ซึ่งการที่จะใช้ SQLMap หาช่องโหว่นั้นต้องไม่มีการป้องกันจาก SQLMap นะคะ แล้วก็ในเว็บนั้นต้องมีการส่งพารามิเตอร์ เพื่อจะหาช่องโหว่ได้นะคะ อันดับแรกนะคะ เราเข้ามาที่ลิงก์นะคะ เพื่อหาลิงก์ที่มีการส่งพารามิเตอร์นะคะ ซึ่งลิงก์ที่เราจะใช้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ แล้วก็ Copy มานะคะ จากนั้นนะคะ เราจะไปใช้คำสั่งเพื่อทดสอบดูค่ะ คำสั่งแรกนะคะ ก็จะเป็น SQLMap ตามด้วย -u แล้วก็วางลิงก์ที่เราไป Copy มาเมื่อกี้นะคะ แล้วก็ใช้คำสั่งลบลบ dbn นะคะ เพื่อหาฐานข้อมูลค่ะ จะเห็นว่าเว็บไซต์นี้นะคะ มีฐานข้อมูลอยู่ด้วยกัน 2 ก้อนค่ะ เราจะลองเข้าไปเช็คที่ก้อนแรกนะคะ คำสั่งนะคะก็จะเป็นลบ d นะคะ ตามด้วยชื่อฐานข้อมูลนะคะ ตามด้วยขีดขีด table นะคะ เพื่อจะให้แสดงออกมาเป็นตารางนะคะ เราจะเห็นได้ว่าฐานข้อมูลนี้นะคะ มีด้วยกันอยู่ 8 ตารางนะคะ ซึ่งการที่คนที่โจมตีการหาข้อมูลของส่วน User เพื่อหารหัสผ่านเข้าไปล็อกอินการใช้งานนะคะ ซึ่งเราจะเข้าไปที่ User นะคะ เราก็จะใช้คำสั่งลบ t ตามด้วย user แล้วก็ลบลบคอลัมน์ค่ะ ซึ่งในตารางของ user นะคะ จะมีข้อมูลอยู่ด้วยกัน 8 คอลัมน์ค่ะ เราก็จะหาส่วนของ password แล้วก็ user นะคะ เพื่อหารหัสผ่านกับชื่อที่เข้าใช้ระบบค่ะ เราก็จะใช้คำสั่งลบ c นะคะ ตามด้วย user แล้วก็ pass แล้วก็ dump ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นข้อมูลของรหัสผ่าน username แล้วก็ password นะคะ ก็จะเป็น test ค่ะ จากนั้นเราก็จะไปลองใช้งานกันดูนะคะ username ก็จะเป็น test password ก็จะเป็น test เหมือนกันค่ะ พอเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเป็นข้อมูลของผู้ใช้ค่ะ ขอจบวิธีการสาธิตการใช้งานเพียงแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ